4 เครื่องยนต์เศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารปี 2568 ณ เดือนมีนาคม 2568 ฉบับที่ 120/2568 การบริโภคภาคเอกชนข้อมูลณมกราคม 2568 ถึงมีนาคม 2568 ภาษีมูลค่าเพิ่มแวต ไม่รวมภาษีนำเข้า จำนวน 59.64 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 9.10 รถจักรยานยนต์จดใหม่ จำนวน 2,363 คัน ลดลงร้อยละ 3.55 รถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนจดใหม่จำนวน 340 คัน ลดลงร้อยละ 6.34 ภาคการท่องเที่ยว จำนวนผู้เยี่ยมเยือน 499,149 คน เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.52 รายได้จากผู้เยี่ยมเยือน จำนวน 986 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 8.03 จำนวนผู้เข้าพัก 128,271 คน เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.90 อัตราการเข้าพักร้อยละ 53.23 เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.14 การใช้จ่ายภาครัฐข้อมูลณตุลาคม 2567 ถึงมีนาคม 2568 รายจ่ายงบประจำ มีการเบิกจ่ายจำนวน 5,492.49 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 18.89 เบิกจ่ายผ่าน GFMIS 1,341.30 ล้านบาท รวมจ่ายตรงเงินเดือน 4,151.19 ล้านบาท รายจ่ายงบลงทุน มีการเบิกจ่ายจำนวน 1,930.49 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 331.96 ลงทุน 1,153.48 ล้านบาท รวมเงินกันเบิกเหลื่อมปี 700.01 ล้านบาท รายจ่ายภาพรวม มีการเบิกจ่ายจำนวน 7,422.97 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 46.51 โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ข้อมูลณมกราคม 2568 ถึงกุมภาพันธ์ 2568 ยอดใช้จ่ายจำนวน 51.82 ล้านบาท การลงทุนภาคเอกชนข้อมูลณมกราคม 2568 ถึงมีนาคม 2568 พื้นที่ก่อสร้างในเขตเทศบาลเมืองจำนวน 12,432 ตารางเมตรลดลงร้อยละ 13.18 ข้อมูลการจดทะเบียนรถใหม่ รถบรรทุกส่วนบุคคลจำนวน 112 คันลดลงร้อยละ 14.50 รถบรรทุกจดทะเบียนใหม่จำนวน 47 คันเพิ่มขึ้นร้อยละ 30.56 รถแทรกเตอร์จดทะเบียนใหม่จำนวน 80 คันลดลงร้อยละ 3 ปริมาณสินเชื่อและเงินฝาก ปริมาณเงินฝากธนาคารพาณิชย์ณเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จำนวน 15,261 ล้านบาท ปริมาณสินเชื่อธนาคารพาณิชย์ณเดือนกุมภาพันธ์ 2568 จำนวน 15,408 ล้านบาท สัดส่วนสินเชื่อต่อเงินฝากร้อยละ 100.97 อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ณเดือนมีนาคม 2568 อัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 2.00 อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีละร้อยละ 6.83 ถึงร้อยละ 7.06 อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้น DMR ร้อยละ 6.95 ถึงร้อยละ 7.35 มูลค่าการนำเข้าส่งออกข้อมูลณมกราคม 2568 ถึงมีนาคม 2568 มูลค่าการนำเข้าจำนวน 54,866.91 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 8.08 มูลค่าการส่งออกจำนวน 39,094.31 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 18.12 รวมมูลค่าการค้านำเข้าและส่งออก 93,961.23 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 12.04 ขาดดุลการค้า 15,772.60 ล้านบาท สามารถติดตามช่องทางข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารตามช่องทางที่ปรากฏตามสไลด์นี้ค่ะ